เหตุการณ์กีฬาที่รอดื่มของ ONE Lumpinee กำลังเดินหน้ามาอย่างรวดเร็ว ในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้พบกับศึก ONE Lumpinee 130 ที่จะเป็นที่น่าติดตามสำหรับนักกีฬาและผู้ชมทั่วโลก 24 ชีวิตนักกีฬาจะต่างกันท้าทายกันในวงกติกามวยไทย และคิก Boxing ที่มวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ที่จะถูกถ่ายทอดสดไปยัง 195 ประเทศทั่วโลก คู่เอกของรายการนี้คือการต่อสู้ระหว่าง นนทชัยจิตเมืองนนท์ผู้ชนะแชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่น 2 และโซเนอร์เซน ผู้มีกำปั้นหมัดอันตรายจากตุรกีในรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ การต่อสู้นี้คาดว่าจะเป็นการต่อสู้ที่มีความสนุก และมีความเข้มข้นอย่างยิ่งการต่อสู้ระหว่างนักกีฬาที่มีความเชี่ยวชาญ และมีความเข้มข้นอย่างต่างกันนี้จะเป็นที่น่าติดตามสำหรับผู้ชมทั้งหมด แต่นี่เป็นส่วนที่เหลืออยู่ในคู่เอก คู่รองก็มีการต่อสู้ที่น่าติดตามอย่างยิ่งการต่อสู้ระหว่าง ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์และสไลด์ทานคีเชน ในรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ทั้งสองคู่นี้มีความสามารถที่เหนือกว่าต้นทางของพวกเขาและการต่อสู้นี้คาดว่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างความสามารถและความต้องการของทั้งสองคู่ และนี่เป็นส่วนที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด การต่อสู้ระหว่าง เดชวลิตซิ้วมวยไทย และอีวานบอเดียน ในรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ ทั้งสองคู่นี้มีความสามารถที่เหนือกว่าพิกัดรุ่นของพวกเขา ซึ่งทำให้มีการตกลงเรื่องชดเชยค่าน้ำหนัก เพื่อให้การแข่งขันดำเนินไปต่อได้การต่อสู้นี้คาดว่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างความสามารถและการตกลงกันในเรื่องค่าน้ำหนัก ก่อนที่ศึก ONE Lumpinee 130 จะเปิดฉากพวกเราได้รับผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทั้งหมดมาแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการตรวจสอบสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาผู้เข้าร่วมการต้องผ่านการวัดระดับน้ำและตรวจสุขภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการให้การแข่งขันเป็นการแข่งขันที่ปลอดภัย และมีความเป็นมาตรฐาน ผู้ชมทั้งหมดสามารถติดตามศึก ONE Lumpinee 130 ได้ทางช่องทางต่างๆ ตามด้านล่างนี้ ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand เริ่ม 19:30 น. YouTube ONE Championship บางประเทศ เริ่ม 19:30 น. watch.oneic.com บางประเทศ เริ่ม 19:30 น.นอกจากนี้ผู้ชมที่อยากจะมาชมในสนามก็สามารถจองบัตรเข้าชมได้ที่ไทย ทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรก เริ่มเวลา 19:30 น.คุณคิดว่าคู่ไหนจะชนะในการต่อสู้นี้ คุณคิดว่าการตกลงเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักจะมีผลต่อการแข่งขันอย่างไร ชมกันในวันศุกร์นี้และมาพูดคุยกันในเรื่องนี้กันเถอะ คุณคิดว่าคู่ไหนจะชนะในการต่อสู้นี้ คุณคิดว่าการตกลงเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักจะมีผลต่อการแข่งขันอย่างไร ชมกันในวันศุกร์นี้และมาพูดคุยกันในเรื่องนี้กันเถอะ